เดี๋ยวมาดูข้อดีนะแล้ววิธีสอยนะครับของไม้สอยมะม่วงแบบออโต้นะครับข้อดีของมันก็คือเราสอยเสร็จนะเราไม่ต้องเอาไม้ลงมานะครับเพราะว่าบางพื้นที่นะครับบางที่นะมันเอาไม้ลงมาไม่ได้นะไม้มันยาวนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะฮะเนี่ยไม่รู้จะเอาลงมายังไงไม้มันยาวไม่รู้จะเดไปทางไหนนะทางนี้ก็ติดนะเนี่ย เออตรงนี้ก็ติดกำแพงนะเห็นไหม อ่าเอาดูนะครับอันนี้เป็นออโต้นะครับเมื่อเราสอยมะม่วงได้แล้วนะครับเราก็ปล่อยลงมาเลยนะปล่อยดูนะครับเนี่ย อันนี้สอยมะม่วงไปแล้วนะครับหนึ่งลูกนะครับ อ่าแล้วก็ เขย่าเขย่าหน่อยหนึ่งนะครับเขย่าหน่อยหนึ่งนะมันก็หลุดลงมานะฮะ อ่าหลุดลงมาแล้วเนี่ยหลุดมาแล้ว โอ้ยโดนหัวเนี่ยฮะ ปั๊บเข้าไปมันก็หยิบออกมานะครับ อ่าได้แล้วหนึ่งลูกนะครับ ทีนี้ลูกต่อไปนะครับลูกต่อไปแล้วก็ชักธงนะ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนลงคงไว้ได้พวกนี้แค่ไปนะ แล้วก็ไปนะแล้วก็มันก็จะให้มันแปะอย่างเงี้ยนะเนี่ยแปะเรียบร้อยนะแล้วก็ไปหาสอยนะครับ อ่าสอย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 เลยสอยสอยสอยสำน้อยมา อ่ามองก็เห็นอะไรเป็นยุใสแล้วมันเบิดแล้วครับเนี่ย ห้อยฝั่งนี้ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะไม่มีแล้วเราย้ายนะเดี๋ยวผมจะย้ายไม้นะครับเนี่ยมันย้ายยากมากเลยนะ เนี่ย เนี่ยมันไปไม่ได้มันเห็นไหมมันลงเนี่ยติดแล้วเนี่ยเห็นไหมนะ ไม่รู้จะลงยังไงนะเนี่ยโอ้โหกว่าจะลงแต่ละลูกเนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้าไม่มีออโต้นะครับเนี่ยเห็นไหมติดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันไปโอ้ลงยากมากนะเนี่ยเนี่ยโอ้ โอ้ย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 ทิ่มตาตะนอกเนี่ย โอ้ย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 เนี่ย เอาไม่ติดติดเองเห็นไหมติดเนี่ยเนี่ยโอ้จะออกมาได้นะ อ่ะ เนี่ยถ้าเป็นไม้ธรรมดานะเราออกมาอย่างเงี้ยมาหยิบลูกนะแล้วก็เอาขึ้นใหม่ๆนะโอ้ลำบากนะครับผม อ่าเดี๋ยวย้ายที่นะครับ ตรงนี้มันหมดลูกแล้วนะครับเดี๋ยวย้ายที่ใหม่นะครับ ตามมาตามมา อ่าเดี๋ยวพามาดูวิธีทำนะโครงสร้างนะไม้สอยมะม่วงออโต้นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือนะก็ใช้เหล็กเส้นนะสองเส้นนะไอ้สองวงนะครับทำเป็นวงอย่างนี้นะครับสองวงนะไอ้ตัวล่างเนี่ยให้มันใหญ่กว่าวงข้างบนหน่อยหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอกนะฮะ สองสองตัวนะครับตัวนี้ใช้เป็นโซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าเนี่ยใช้เป็นสองเส้นนะครับถ้าเส้นเดียวเวลาเราดึงนะ ไอตัวล่างมันจะแกว่งไปแกว่งมานะครับมันมันจะไม่วงมันจะไม่เท่ากันนะถ้าสองตัวมันจะบังคับได้นะครับ แล้วก็เมื่อเราใส่เชือกขึ้นมาแล้วนะ อ่าร้อยเชือกกันมานะ สองเส้นนะก็เอามารวมกันตรงนี้ใส่รูตรงนี้นะครับเวลาเราดึงนะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้มันมันติดได้ยังไงนะตรงนี้นะ ข้างล่างมันจะมีแม่เหล็กอยู่ครับเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกนะเอาแปะไว้เฉยแต่ว่ามันไม่หลุดหรอกนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมันเป็นแผ่นหนาเป็นแผ่นใหญ่นะแม่เหล็กมันจะติดตรงนี้แน่นแน่นกว่านะ ส่วนไอ้ตัวนี้นะมันเป็นเหล็กวงกลมนะมันติดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะพอพอมีน้ำหนักมันก็จะหลุดนะครับ